โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จัดกิจกรรมเสวนาให้ความรู้เรื่องนวัตกรรมการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ แผลเล็กเจ็บน้อย ฟื้นตัวเร็ว ภายใต้แนวคิด Save Your Heart Save Your Life เพราะหัวใจมีความหมายเท่ากับชีวิต ซึ่งในปัจจุบันเทคโนโลยีการผ่าตัดและการรักษาหัวใจดีขึ้นกว่าเดิมมาก ช่วยลดอันตรายต่างๆที่เป็นความเสี่ยงลงได้ แม้ยังจะไม่สามารถลดลงจนถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ซึ่งโดยปัจจุบันมีเทคโนโลยีการผ่าตัดแผลเล็ก ซึ่งช่วยลดขนาดบาดแผล ผ่าตัดให้เล็กลงเหลือประมาณ สิบ เซนติเมตร ช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็ว แผลสวยงาม โดยค่าใช้จ่ายในบางรายก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น ซึ่งคาดว่าในอนาคตจะมีการนำหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมาช่วยในการผ่าตัดแผลแบบเล็ก แต่ด้วยเทคโนโลยียังมีราคาแพง หากราคาลดลงในระดับหนึ่ง ก็เหมาะสมที่จะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ป่วยที่เข้ามารักษาในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สามารถอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสุขภาพ และสามารถเพิ่มเพื่อนกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทาง ไลน์ Official Account แอท ไซน์ จุฬาภรณ์ Hospital ค่ะ
วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็เพื่อเป็นการให้ความรู้แล้วก็ให้ความมั่นใจกับคนไข้ที่เป็นโรคลิ้นหัวใจนะครับและในกลุ่มที่เป็นลิ้นหัวใจที่จำเป็นต้องรับการรักษาด้วยการผ่าตัดหรือ รักษาด้วยการใส่สายสวน ผ่านทางหลอดเลือดนะครับซึ่งจะเป็นทางเลือกให้กับคนไข้ที่ยังมีความสงสัยหรือความกังวลในการที่จะเลือกวิธีผ่าตัดให้กับตัวเองว่าตัวเองเนี่ยควรจะใช้วิธีการรักษาแบบไหนนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเราต้องการให้ความมั่นใจกับคนไข้ที่เป็นโรคว่าไม่ควรที่จะลังเลในการตัดสินใจที่จะเข้ารับการรักษานะโดยเฉพาะถ้า ตัดสินใจเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งเราถือว่าคนไข้ทุกคนเนี่ยมีความสำคัญนะครับเราก็จะ เลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสมให้กับคนไข้โดยที่พิจารณาเรื่อง การรักษาและผลประโยชน์ที่คนไข้ได้รับมากกว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายที่คนไข้จะต้องมีภาระเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะ มีกระบวนการในการที่จะช่วยเหลือคนไข้ได้นะครับก็คนไข้จะได้ไม่มีความกังวล ว่าตัวเองเป็นโรคแล้วจะเข้ารับเข้ารับการรักษาที่ไหนแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างไรนะครับ โรคลิ้นหัวใจนะซึ่งจำนวนผู้ป่วยที่พบ ในเมืองไทยเนี่ยเราพบว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องโรคลิ้นหัวใจเนี่ยในจำนวนที่มากขึ้นอาจจะเนื่องจากว่าตัวโรคเองเนี่ยมีการตรวจพบได้เร็วขึ้นมากขึ้นนะครับหรือว่าในในกรณีที่บางทีคนไข้เนี่ย ก็มีความสนใจใส่ใจในสุขภาพตัวเองมากขึ้นเข้ารับการตรวจรักษามากขึ้นนะทำให้จำนวนคนไข้ที่เราพบเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นนะครับ
ก็ ทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์วันนี้ที่เราจัดงานครับก็หัวข้อในการเสวนาจริงๆก็คือเพื่อเป็นการเพิ่มเติมความรู้แล้วก็การตระหนักของโรคหัวใจ ครับเราก็จะเชิญทีมสหสาขาครับตั้งแต่ทีมเภสัชนักอาหารนักกายภาพบำบัดนะครับเพื่อเข้ามาช่วยในการให้คำแนะนำเข้าถึงข้อมูลเพื่อเพราะปัจจุบันนี้เรามีข้อมูลที่อาจจะไม่มั่นใจว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับเราก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะมาเพื่อให้คำตอบในส่วนนี้
ก็อยากจะให้ทุกคน เอ่อ เอ่อดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีครับเมื่อเรารู้สึกมีอาการที่ผิดปกติเช่นเหนื่อยง่ายหรือเจ็บหน้าอกหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่คิดว่าเราเป็นโรคหัวใจก็อย่าลังเลที่จะไปตรวจครับการที่เราได้รับการวินิจฉัยที่รวดเร็วก็จะทำให้เราสามารถที่จะเอ่อ ตรวจเจอว่าเราเป็นโรคลิ้นหัวใจหรือเปล่าครับแล้วก็สามารถที่จะเอ่อถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราเป็นลิ้นหัวใจชนิดที่ไม่รุนแรงเนี่ยเราก็สามารถที่จะชะลอการผ่าตัดออกไปได้ด้วยวิธีการกินยาครับอาจจะไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับแต่ถ้าเมื่อเราเอ่อเป็นลิ้นหัวใจที่เป็นตีบชนิดรุนแรงแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะได้รับการรักษาอาจจะโดยการผ่าตัดหรือการเอ่อเปลี่ยนลิ้นโดยใช้สายสวนครับเพื่อให้สุดท้ายแล้วเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับและกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติ
เหตุผลหลักๆที่แนะนำให้คนไข้มารักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับเพราะเนื่องจากว่าในทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ย เรามีทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะฮะทั้งในเรื่องของการผ่าตัดแล้วก็การรักษาโดยการใส่สายสวนนะฮะเรามีความพร้อมทางด้านเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีที่อยู่ในระดับแนวหน้าของประเทศนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เรามีเนี่ยก็อยู่ในระดับ เดียวกับเทคโนโลยีของต่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถให้ความมั่นใจกับคนไข้ได้ว่ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วจะได้คุณภาพการรักษาที่เป็นมาตรฐานแล้วก็มีมาตรฐานเทียบเท่าสากล ก็ ก็ในการ จัดกิจกรรมครั้งนี้เราก็หวังว่าที่คนไข้ทุกคนหรือว่าคนที่เป็นญาติกับคนไข้หรือว่าคนที่มีความสนใจที่จะมารักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลนะครับในการช่วยในการตัดสินใจได้ว่าจะเลือกวิธีการรักษาแบบไหนหรือว่าจะมาปรึกษากับคุณหมอโรคหัวใจในเวลาไหนเนี่ยได้นะครับแล้วก็หวังว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับที่มีความสนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับแล้วก็ ขอฝากกิจกรรมนี้ไว้กับให้กับทุกคนได้ติดตามนะแล้วก็ในครั้งหน้าเราก็จะจัดกิจกรรมในทำนองนี้เพื่อพัฒนาแล้วก็เป็นการส่งเสริมความรู้ให้กับ ทุกคนนะฮะในการดูแลสุขภาพของตัวเอง